ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีกันก่อน ได้มีการมอบนโยบายไปยังกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชด.นะครับ พร้อมกล่าวชื่นชมผลงานภารกิจปิดทองหลังพระพัฒนาในหลายมิติครับ ขณะเดียวกันนะครับยังได้มีการกำชับสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติดที่ทะลักตามแนวชายแดน พร้อมดูแลสวัสดิการ จัดงบทั้งสร้างและปรับปรุง จัดหายุทโธปกรณ์ ดูแลโรงเรียนกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนด้วยครับ ไปกันที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ หรือว่าบช.ตชด.อยู่ใกล้ๆสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเรานี่เอง
ใช่
นั่นก็คือที่เขตพญาไทกรุงเทพมหานคร นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ท่านได้ตรวจเยี่ยมกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งเมื่อมาถึงนะครับนายกรัฐมนตรีตรวจแถวกองเกียรติยศ พร้อมด้วยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทยงเกียรติมนปราณีตผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน จากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีได้สักการะอนุสาวรีย์พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์พร้อมลงนามในสมุดเยี่ยมด้วยครับ
ครับ
นายกรัฐมนตรีกล่าวมอบนโยบายตอนหนึ่งว่ารู้สึกยินดีที่มาเยี่ยมชมกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและได้รับฟังภารกิจของทางตชด.ซึ่งดำเนินการอย่างต่อเนื่องทั้งการป้องกันชายแดนเพื่อความมั่นคงของประเทศ ซึ่งถือว่าปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม อีกเรื่องก็คือการพัฒนาครับ ซึ่งพบว่ามีการพัฒนาในหลายด้าน ทั้งนะครับในส่วนของมวลชน โรงเรียนตามแนวตะเข็บชายแดน และจิตอาสา รวมไปถึงเรื่องการลักลอบเข้าเมือง หรือผู้อพยพด้วย เราดูแลตามหลักสิทธิมนุษยธรรม และช่วยกรมศุลกากร ดูแลการสกัดกั้นสินค้าเถื่อนขณะที่การดูแล 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นปัญหาเรื้อรังมาอย่างยาวนาน
ครับ
ซึ่งรัฐบาลมีหน้าที่ลงไปกระตุ้นเศรษฐกิจ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ดีขึ้น แต่เรื่องความมั่นคงถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนั่นเอง นายกรัฐมนตรีกล่าวต่อนะครับว่าวันนี้เรื่องที่ตนมาเยี่ยมและจะลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนั่นก็คือเรื่องยาเสพติดที่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มากอย่างที่ทราบกันดีกว่า 90% มาจากต่างประเทศครับ ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายและต้องทำงานร่วมกันกับทางปปส.รวมถึงกองทัพบกด้วย เพื่อจัดการปัญหายาเสพติดให้สิ้นซาก ขณะนี้เรามีจังหวัดนำร่องแล้ว 2 จังหวัด อย่างก่อนหน้านี้ POLICETV ของเรานำเสนอข่าวกันไปแล้วนะครับ
ครับ
2 จังหวัดนำร่องก็คือจังหวัดน่านและจังหวัดร้อยเอ็ดก็คือเป็นจังหวัดในแถบภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ
อืม
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญต้องทำให้สำเร็จภายในสิ้นไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขมากขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนเรื่องสวัสดิการก็ได้เน้นย้ำกับผู้บัญชาการทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆซึ่งรัฐบาลพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ขณะเดียวกันนะครับตนเป็นห่วงเรื่องบ้านพักด้วยซึ่งตนเนี่ยยินดีช่วยเหลือเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนั่นเองครับคือในส่วนของทั้งนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงผบ.ตร.ของเราบิ๊กต่อเนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของที่พักอาศัยแฟลตตำรวจเหล่านี้เป็นต้น
อืม ครับ ครับ
นะครับซึ่งถ้าท่านมีเวลาก็นะครับจะมีโอกาสในการที่จะลงพื้นที่ไปตรวจดูเรื่องของที่พักอาศัยอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการตรวจเยี่ยมบ้านพักข้าราชการของทางตชด.ที่สภาพค่อนข้างเสื่อมโทรมแออัดคับแคบและไม่เพียงพอซึ่งก็ได้มีการให้กำลังใจกับบรรดากำลังพลนะครับของทางตชด.ที่บริเวณแฟลตที่พักโดยรับปากว่าเดี๋ยวจะดูแลให้รวมทั้งประสานการปรับปรุงที่อยู่อาศัยยืนยันนะครับว่าสามารถดำเนินการได้ทันทีแน่นอนครับ
คือต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงต้องลงไปให้ขวัญกำลังใจกับตชด.หรือว่าตำรวจตระเวนชายแดนคือจากสถิติคุณผู้ชมครับเรื่องของยาเสพติดจากปปส.เลยนะในช่วงของห่วงระยะเวลา6ปีที่ผ่านมาเนี่ยการลักลอบลำเลียงยาเสพติดนะครับจะเกิดขึ้นตรงบริเวณช่องทางทางธรรมชาติที่ติดชายแดนและประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่มีการจำหน่ายยาเสพติดสูงด้วยนะเป็นแค่ประเทศในการลำเลียงเท่านั้นคือท่านนายกเด็กเองก็พูดถูกเหมือนกันนะว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องยาเสพติดเลยแต่มีปัญหาตรงที่ว่ามีคนเนี่ยเอายาเสพติดลักลอบเข้ามาในประเทศไทยเพื่อเป็นการส่งออกไปยังต่างประเทศอย่างเช่นสมมติว่ารับมาจากมาเลเซียก็เข้ามาในไทยไทยส่งไปที่ลาวคือส่งต่อไปเรื่อยๆก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ต้องนี่แหละ
ครับ ครับนี่ก็เป็นภารกิจที่วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณซีรินบี
ครับผมแอบเห็นอยู่
จากทาง POLICETV แล้วก็วันนี้ไปกันโอ้โหพรึบเลยทีเดียวหลายสำนักก็มีสื่อมวลชนที่นะฮะทั้งติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วแล้วก็สื่อมวลชนที่นะครับเกาะติดในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนี่นะครับก็ไปกันเยอะเลยทีเดียวครับ
ครับ อืม ใช่ ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านรักษาการรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนข้าราชการ ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับตระเวนชายแดนทั้งหมดครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเยี่ยมชมกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน นะครับแล้วก็มาฟังการนำเสนอของภารกิจที่พวกท่านได้ทำกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ดีใจที่วันนี้มีพี่น้องสื่อมวลชนเข้ามาร่วมชมเยอะนะครับเพราะว่ามิติที่พวกท่านทำงานเนี่ยมีหลายๆมิติเหลือเกินนะครับมิติแรกก็คือมิติเรื่องป้องกันชายแดนนะครับอันนี้ก็ชื่อเขาบอกอยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่าเรื่องของความมั่นคงเนี่ยพวกท่าน ได้นำเสนอได้ปฏิบัติหน้าที่กันดีมากแต่อีกอันนึงซึ่งอาจจะไม่ได้มีการพูดคุยกันเยอะขึ้นก็คือเรื่องการพัฒนา นะครับดูแลพวกท่านมีการพัฒนาอยู่ในหลายๆด้านนะครับดูแลเรื่องของมวลชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงเรียนนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของจิตอาสาซึ่งโรงเรียนตามตะเข็บชายแดนมีอยู่เยอะมาก ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณจากกรมสมเด็จพระเทพที่ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์แล้วก็ช่วยผลักดันเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นมาได้นะครับ ในภาวะปัจจุบันที่ มีความละเอียดอ่อนเกี่ยวกับ geopolitics หรือความ รัฐศาสตร์ระหว่างประเทศเนี่ยมีปัญหากันเยอะมากนะครับไม่ว่าเป็นที่เมียนมาเองก็ตามทีเนี่ยเรื่องของ บุคคลที่ลักลอบเข้ามาหรือว่าผู้อพยพเนี่ย เราเองเราก็ต้องดูแลเรื่องความมั่นคงของประเทศเราแต่ว่าเราก็มีอีกมิติหนึ่งคือเรื่องของ human rights หรือสิทธิมนุษยชนที่เขาพึงจะต้องได้ตามสิทธินะครับแล้วเราก็เป็นนโยบายของประเทศที่เราจะต้องดูแลผู้อพยพให้ถูกต้อง เป็นธรรมกับทุกๆภาคส่วนพวกท่านก็มีส่วนสำคัญในการที่จะ ดำเนินการเรื่องนี้อยู่นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและยินดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วก็ไม่มีโรงเรียนไม่ได้รับการดูแลนะครับก็จะเป็นภาระกับสังคม ในอนาคตนะครับ ก็มีอยู่หลายเรื่องนะครับที่พวกท่านอาจจะ ทำอยู่แต่ว่าอยากจะไม่ทราบว่าผลกระทบในเชิงบวกนี่มีเยอะมากนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกัน อย่างที่นี้ท่านทำงานร่วมกับกรมศุลกากรที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าเถื่อน ที่เข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งซึ่งต้องมีการขยายผลเพื่อให้ พวกท่านที่นั่งอยู่ห้องนี้มีความภาคภูมิใจ นะครับที่สามารถทำให้เศรษฐกิจประเทศดีขึ้นนะครับ ก็คงไม่ใช่แค่ตำรวจตระเวนชายแดนอย่างเดียวที่มีส่วนในการช่วยนะกรมศุลกากร สถาบันทหารเองกองทัพบกเองก็ไม่ช่วยในการสกัดกั้นสินค้าเถื่อนที่เข้ามานะครับเอาเรื่องง่ายๆเลยดีกว่าเรื่องยางพารานะที่พวกท่านมีการช่วยกันประสานงานระหว่าง ภาคต่างๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งภาค 7 ที่เกี่ยวข้องกับทางพม่าเนี่ย เราห้ามไม่มีการยางเข้าเนี่ยนะครับยาง3 โลร้อยกลายเป็นกิโลละ100เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับเรามีชาวสวนชาวไร่นี่เยอะมาก นะครับถ้าลองคิดดูแล้วกันว่าราคายางขึ้นไป 3-4 เท่าเนี่ย รายได้เข้ามาเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องปากท้อง นะครับเรื่องของการดูแล3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญปัญหาเรื้อรังมานาน นะครับเราก็พยายามที่จะทำเรื่องของการ ดูแลเรื่องความมั่นคงเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน นะครับทางรัฐบาลเองก็มีหน้าที่ที่จะต้อง ลงไปให้การกระตุ้นเศรษฐกิจที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ดีขึ้นทำให้ภารกิจของพวกท่านเนี่ยน้อยลงไปนะครับเราไม่ใช่เราลืมเรื่องความมั่นคงเรื่องความมั่นคง3จังหวัดภาคใต้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับวันที่3เดือนหน้าผมก็จะไปกับท่านนายกมาเลก็จะไปดูเรื่องความมั่นคงแต่เมื่อตอน ปลายปีที่แล้วผมก็ลงไป ที่ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องความมั่นคงเพราะว่าเราไปดูเรื่องทางเศรษฐกิจนะครับต้องพัฒนาควบคู่กันไป เรามีความเชื่อว่าถ้าเกิดพี่น้องอยู่ดีกินดีนะครับประชาชนทั้งหลายมีความอยู่ดีกินดีเนี่ยเรื่องของการที่จะมาหาเรื่องการก่อให้เกิดความไม่สงบเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปนะครับการทำงานเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ต้อง ควบคุมควบคู่กันไปนะครับ หลายๆท่านที่มีผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ตามชายแดน ที่มีส่วนดูแลเรื่องพื้นที่ที่เป็น strategic area ทั้งหลายเนี่ย เรามีโรงเรียนนะพวกท่านเองก็มีคู่สมรสมีคู่ชีวิตอยู่นะครับผมก็อยากจะ ขอเสนอแนะว่าถ้าเกิดพวกท่านสามารถให้เขามีส่วนร่วมคู่สมรสมีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่เข้าไปทำจิตอาสาตามโรงเรียนต่างๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นการที่เราผูกมิตรผูกสัมพันธ์สร้างสัมพันธ์กับชาวบ้าน ประชาชนทั่วไปทำให้การทำงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเบาะแสต่างๆเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้อย่างดีขึ้น